ต่อมาก็จะมาเป็นบทที่สี่นะคะ ในเรื่องของคิวค่ะ โดย โดยเรื่องคิวเนี่ยค่ะ จะเป็นโครงสร้างเชิงเส้นนะคะ หรือเป็นโครงสร้างแบบไดนามิก โดยจะมีการเพิ่มข้อมูลด้านหลัง หรือการเพิ่มข้อมูลด้านหน้านะคะ โดย โดยการเพิ่มข้อมูลในคิวเรียกว่า enqueue นะคะ หรือการลบข้อมูลในคิวเรียกว่า dequeue ค่ะ ความแตกต่างระหว่าง Stack กับ Queue นะคะ โดย Stack จะเป็น last in first out แล้วก็ push pop ตรงนี้มันซ้ำกันค่ะ แล้วก็จะเป็น one way หรือ top นะคะ ส่วนของ Queue ก็จะเป็น first in first out แล้วก็จะเป็นอีก queue แล้วก็ dequeue นะคะ ส่วนของ Queue ก็จะเป็น two way ก็จะเป็น front แล้วก็ rear ค่ะ ต่อมาก็จะมาขึ้นแบบฝึกหัดบทแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนะคะ แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นค่าของคิวแบบปกติค่ะ ก็จะเป็น front หนึ่งแล้วก็ rear สี่นะคะ โดย front หนึ่งเนี้ยค่ะ จะจะเป็นตำตำแหน่งแรกนะคะ แล้วก็ rear ก็จะเป็นตำแหน่งสุดท้ายค่ะ โดยจากโจทย์นะคะก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งต่อห้านะคะ ก็จะเป็นห้าตำแหน่งก็จะมี pen pencil o'clock แล้วก็ flower นะคะ สี่ตำแหน่งแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตำตัวที่เพิ่มมาจากด้านหลังนะคะ โดยจากโจทย์โจทย์กำหนดให้ delete สองตำแหน่งนะคะ ในคิวก็ก็ delete ออกไป ก็จะได้ front สาม front สามก็จะเป็น o'clock แล้วก็ rear ก็จะเป็นสี่ค่ะ ข้อสองนะคะ ปารีส insert ในคิว โดยจะเหลือตำแหน่งที่ว่างตรงนี้นะคะ ก็จะใส่ไปปารีสแล้วก็ ก็จะได้ front สาม โดย โดยยังไม่ลบตำแหน่งตรงนี้นะคะ ก็จะได้ front สาม rear ห้าค่ะ ต่อมาจากโจทย์ delete สามตำแหน่งจาก คิว นะคะ ก็ delete ตัดออกไป ตัดไปก็จะเกิดการว่างเปล่าใน คิว ก็จะเป็น underflow นะคะ underflow ก็คือการว่า ค่าว่างนะคะ ต่อมาก็จะเป็น ข้อที่ Q เป็น Q วงกลมนะคะ Q วงกลมจะมีอยู่สี่ตำแหน่งค่ะ สี่ตำแหน่งนะคะ โดยจากโจทย์ข้อที่สี่ delete สอง chapter นะคะใน Q ก็ delete ออกไปนะคะ ก็จะได้ front front สี่ค่ะ rear สี่ค่ะ ต่อมาห้า insert F ใน Q นะคะ โดยแบบจะเป็นแบบวงกลมแบบนี้ค่ะ โดยหนึ่งมีสี่ตำแหน่งนะคะ นี่คือตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง สาม สี่ โดยตรงนี้เป็นค่า โดยตรงนี้เป็นค่า B ตำแหน่งที่สามเป็นค่า C แล้วก็ตำแหน่งที่สี่เป็นค่า A นะคะ โดยมาเปรียบเทียบกันดูนะคะว่า ถ้า insert F เข้าไปใน Q ก็จะไปอยู่ในตำแหน่งที่ ก็จะไปอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ก็จะได้ front front สี่ rear rear หนึ่งค่ะ rear ก็จะเป็นตำแหน่งสุดท้ายที่เราเติม F ลงไปนะคะ แล้วก็มาข้อหก insert R กับ S เข้าไปใน Q แล้วก็ตำแหน่งตรงนี้ว่างอยู่แล้วนะคะเมื่อตะกี้ ก็จะ insert เข้าไปนะคะ โดย โดยเข้า โดยเข้าในตำแหน่งของวงกลมนะคะ R แล้วก็ S ก็จะได้ฟอนต์ ฟอนต์สี่ เรียสามนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ จากโจทย์กำหนดให้เติมตัวเติม T เข้าไปในคิวนะคะ เติมไม่ได้เพราะว่าในคิวก็จะมี มีตำแหน่งเต็มหมดแล้วนะคะ ก็จะเกิดการล้นเป็น overflow ค่ะ